พอมีโต๊ะทำงานแล้วก็ต้องมีเก้าอี้เกมมิ่งด้วยนะครับ เก้าอี้ตัวนี้นั่งสบายมากเลยนะครับ มีที่วางขาด้วยนะตรงนี้นะครับ นี่เรื่องออกมาให้ดู นี่ มีที่พักขาแบบนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็สามารถปรับนอนได้เลยนะ เราก็วางขานะครับ แล้วก็นอนพักผ่อนได้เลยนะครับผม พอเราไม่ได้ใช้งานที่พักขานะครับ เราก็พับเก็บนะครับ แล้วก็สไลด์กลับเข้าไปนะครับ เก้าอี้เกมมิ่งตัวนี้นะครับ เราสามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ บริเวณด้านข้างเนี่ยจะมีโช้คอยู่นะครับ ตรงนี้นะ ปรับสูงต่ำได้ แล้วก็ปรับเอนนอนได้นะครับ โช้คตัวนี้นะครับจะเป็นการปรับเอนนอนนะครับ ถ้าเรายกขึ้นนะครับ เราก็สามารถปรับเอนนอนได้นะครับผม แล้วเราก็นอนได้เต็มๆแบบนี้เลยนะครับผม พักผ่อนผ่อนคลายได้นะครับ แล้วก็มีหมอนรองคอให้ด้วยนะครับและโช้คอีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นการปรับระดับสูงต่ำของเก้าอี้นะครับ ยกขึ้นนะครับ โช้คก็จะดันขึ้นมานะครับ ยกขึ้นอีกทีนึงนะครับ ก็จะเป็นการปรับระดับลงไปนะครับ เบาะหนังเย็บอย่างดีนะครับ นั่งสบายด้วยนะครับเนี่ยมีพนักพิงหลังแบบเต็มๆแบบนี้เลยนะครับ เบาะนุ่มนั่งสบายนะครับ เย็บอย่างดีนะครับ ไม่เมื่อยก้นด้วยนะ มีที่รองหลังรองคอนะครับ อันนี้เป็นทางด้านในเนาะ อันนี้ก็เป็นทางด้านหลังนะครับ โครงสร้างแข็งแรงอย่างดีนะครับ พอมาใช้กับโต๊ะทำงานพับได้ก็สะดวกมากขึ้นนะครับ